สวัสดีค่ะ เจอกับน้องเฟิร์นที่เสรีไทยรถสวยสาขาสี่แยกตาปานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ น้องเฟิร์นจัดกระบะแคปนะคะอเนกประสงค์มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ปี 2023 เครื่องยนต์ 2004 นะคะคันนี้บอกเลยว่าได้เกียร์ออโต้มาด้วยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กเวลมาให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ สภาพรถจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาชมกันเลยค่ะ โอเคจ้า น้องเฟิร์นขออนุญาตแพนกล้องหลังมาเลยนะคะพี่ขาคันนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินให้แบบนี้เลยนะคะโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่านะคะ กระจังหน้าสวยดวงไฟใสนะคะพี่ขามาพร้อมกับโครเมียมนะคะ ที่มีมาให้สภาพสวยๆเลยนะคะ ดวงไฟหน้าคือใหม่มากๆนะคะพี่ขาสภาพไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ดูดีกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะได้เลยนะคะน้องเฟิร์นบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยคันนี้นะคะกระจังหน้าสวยๆนะคะ โลโก้นะคะ ไม่มีสนิมนะคะพี่ขาสภาพคือใหม่มากๆนะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่า คุ้มราคาสุดๆอ่ะนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ก็ เสรีไทยเปลี่ยนของใหม่ให้นะคะ สภาพสวยดูดีเลยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ แม็กเวลนะคะ มาให้ใหม่ทั้ง4ล้อเช่นกันนะคะ สภาพสวยคันนี้จะเป็นยางขอบ 18 นิ้วนะคะพี่ขาสภาพใหม่ดูดีมากๆนะคะ เป็นยางใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นยางปี 2025 เลยนะคะ อันนี้เราดูของใหม่ให้เลยนะคะพี่ขา แล้วก็แม็กอัลลอยก็คือยังเป็นสภาพสวยนะคะพี่ สภาพใหม่พร้อมใช้งานไปได้ยาวๆแน่นอนนะคะ ตัวสีรถนะคะ รับประกันว่าเป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะพี่ขา คันนี้ลำดับเจ้าของรถนะคะลำดับที่1นะคะพี่ขาลำดับที่1นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ แล้วคันนี้ได้เกียร์ออโต้มาด้วยนะคะ ได้เกียร์ออโต้ปี 2023 มาพร้อมกับไมล์แค่ 60,000 โลนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นพามาดูสภาพรถกันรอบคันกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของสีบรอนซ์เงินเนาะเป็นสีดูแลรักษาง่ายนะคะ สียอดนิยมเลยนะคะพี่ และด้านข้างนะคะก็จะมีคำว่าไฮลักมาให้นะคะ สภาพก็คือยังใหม่ไม่มีสนิมเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยว สภาพไฟเลี้ยวสวยไม่แตกไม่ร้าวนะคะพี่ นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะพี่ขานี่ กระจกนะคะกาปั๊มเดิมโรงงานให้ด้วยนะคะ สภาพแผงประตูใหม่ค่ะพี่ขาไม่เปลี่ยนไม่ถอดอย่างแน่นอนนะคะ ของเราโครงสร้างเดิมแท้ทุกคันนะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ จะเป็นโทนสีดำมาให้นะคะ สภาพยางนะคะ พี่ดูเลย ไม่มียับไม่มีขาดเลยนะ ไม่มีตำหนิเลยเม็ดอาร์คกลมสวยดูดีมากๆนะคะ นี่ ใส่แก้วน้ำนะคะสภาพ งามๆให้แบบนี้เลยนะคะพี่ขากระจกปรับออโต้นะคะลำโพงมีมาให้นะคะ สภาพใหม่ดูดีมากๆนะคะ ตัวยางต่างๆนะคะ ไม่ยับและไม่ขาดเลย สภาพสวยโครงสร้างใหม่นะคะ โครงสร้างเดิมสภาพใหม่นะจ๊ะอ่ะตัวไขควงต่าไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะคะพี่ นี่โตโยต้านะคะ โครงสร้างเดิมมาให้นะคะ สภาพสวยมากๆนะคะคันนี้นี่ ให้ดูเม็ดอาร์คเลยพี่ เม็ดอาร์คกลมสวยมากนะคะนี่ เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดเลยนะคะไม่มีตำหนิไม่มีเสียหายไม่มีร่องรอยการ ชนเฉี่ยวแน่นอนนะคะของน้องเฟิร์นนะคะรับประกันโครงสร้างนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะไม่แท้ทุกคันแน่นอนนะคะของเรานะคะตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนนะคะพี่ ตรวจเจอนะคะยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนทุกคันไม่หักสักบาทด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะคะแผงแคปนะคะก็คือเกิดได้นะคะพี่ขา90 องศาเลยแผ่นเพจนะคะพี่ขาดูเลย ยังอยู่ครบนะคะ หัวน็อตนะคะที่แคปนะคะก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะไม่มีเสียหายเม็ดอาร์คเดิมค่ะนะคะต่างๆคือสวยงามลำโพงสวยสภาพใหม่ดูดีมากๆนะคะกระจกกลาปั๊มเดิมโรงงานนะคะจากโตโยต้าเลยนะคะไม่มีเสียหายเลยคุณพี่ขาสภาพสวย 100% นะคะ แล้วก็ด้านหลังแคปนะคะก็คือเปิดได้นะคะพี่ขาเปิดได้90 องศาเลยมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สภาพสวยๆมาให้แบบนี้เลยคุณพี่นะคะ สภาพสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะแคปต่างๆคือสวยงาม นะคะ เบาะผ้าคู่หน้านะคะพี่ขาดูเลยสภาพนะคะไม่มีรอยยับเลยนะคะพี่ ตะเข็บต่างๆนะคะสวยงามเป๊ะนะคะ ไม่มีร่องรอยการตำหนินะคะขูดขีดเลยนะคะ เดี๋ยวอดใจดูออปชั่นฝั่งนู้นกันเลยนะคะน้องเฟิร์นให้ดูในส่วนของโครงสร้างฝั่งนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นไปดูออปชั่นฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนนะจ๊ะ ของน้องเฟิร์นคันนี้นะคะผ่านการตรวจเช็คให้นะคะจากบริษัทชั้นนำตัวกลางมาตรฐานสากลนะคะที่เสรีไทยจ้างมาตรวจให้นะคะ274 รายการนะคะที่เสรีไทยจ่ายเงินนะคะเพื่อให้เขานะคะมาตรวจให้เรานะคะมีผลตรวจให้ด้วยนะคะลูกค้าทักขอลิงก์ผลตรวจได้นะคะ คันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเวลนะคะมาให้ใหม่ทั้ง4ล้อเลยนะจ๊ะ สภาพยางปี 2025 นะคะทั้ง4ล้อเลยนะคะยางขอบ 18 นิ้วนะคะสภาพสวยนะบังโคลนต่างๆมีมาให้ไฟหลังไม่แตกไม่ร้าวนะคะ นี่ ไฟหลังไม่แตกไม่ร้าวนะคะสภาพสวยเลยพี่นะคะนี่ ต่างๆคือสวยงามนะคะสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ อ่ะ มาชมออปชั่นฝั่งนี้กันดีกว่านะคะ ชมออปชั่นฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะพี่ขามาดูฝั่งนี้กันเลย อ่ะ นี่ มอกนะคะพี่ขาดูเลย มอกยังอยู่ครบนะจ๊ะ บริษัท โตโยต้ามอเตอร์นะคะประเทศไทยจำกัดนะคะแผ่นสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะสภาพสวย กลาปั๊มเดิมนะคะไม่มีเสียหายไม่มีตำหนินะจ๊ะ ตัวยางต่างไม่ซีดไม่เซียวนะคะสียังเข้มดีนะคะทุกบานทุกตำแหน่งเลยนะคะ แผงประตูนะคะฝั่งคนขับนะคะก็จะเป็นแบบกระจกปรับออโต้ให้นะคะทั้ง2บานเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นไฟเบอร์นะคะพี่ขา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผ้านะคะ ตัดด้วยไฟเบอร์นะคะมีความสวยงามมากแล้วก็ใส่แก้วน้ำได้นะคะ ลำโพงสภาพยังใหม่นะคะเครื่องเสียงแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะพี่อ่ะหัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยมากนะคะพี่ขาดูได้เลยนี่ สภาพดูดีอะนะคะ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ ออกไปปุ๊บใช้งานได้ปั๊บเลยเพราะว่าแม็กอะไรต่างๆเราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ หัวน็อตนะคะของแท้เลยนะพี่หัวน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะไม่มีเสียหายไม่มีตำหนิเลยนะคะสภาพคือ รับประกันว่าโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะไม่มีเสียหายไม่มีตำหนิเลยนะคะของเรารับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะโครงสร้างใหม่โครงสร้างสวยนะคะหัวน็อตแท้เดิมโรงงานให้นะคะหัวน็อตแท้เดิมโรงงานให้นะคะสภาพสวยดูดีเลยนะคะคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆอ่ะพี่นะ อ่ะดึงเม็ดอาร์คให้ดูกันหน่อยนะคะ สำหรับเม็ดอาร์คนะคะพี่ขาดูได้เลย เม็ดอาร์คคือกลมสวยมากนะคะดูดีเลยทีเดียวนะคะไม่มีเสียหายไม่มีตำหนิค่ะสภาพใหม่สภาพสวยนะคะรถใช้งานมือเดียวป้ายแดงนะพี่นะเจ้าของเดิมลำดับเดียวนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เจ้าของเดิมลำดับเดียวไม่มีแบบว่า 2-3 มือมานะจ๊ะคันนี้คือรถมือเดียวป้ายแดงนะคะเจ้าของเดิมคือคนเดียวนะคะไม่มีแบบว่าชนหนักจมน้ำที่คว่ำเราไม่เอามาขายแน่นอนนะคะรถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายนะพี่นะ อายคนเปล่าๆนะคะเราไม่เอามาขายแน่นอนนะคะของเราคนใต้ ใจเต็มนะคะพี่นะรถไม่สวยของไม่สวยของไม่งามไม่เอามาตั้งขายแน่นอนนะคะ อ่ะแล้วคันนี้ก็คือมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะสีดำให้นะคะสภาพเบาะคือยังสวยเป๊ะนะคะพี่ขาไม่มีเสียหายการเย็บถักร้อยนะคะด้วยเส้นด้ายสีขาวนะคะมีความยังสวยอยู่นะพี่นะ และในส่วนของเบาะนะคะก็คือเบาะต่างๆปรับได้ปกติเลยนะคะไม่มีเสียหายนะคะปรับให้ขึ้นลงปรับให้แบบว่า ยกระดับนะคะที่นั่งขึ้นมาหน่อยนะคะก็คือระบบต่างๆยังใช้งานได้จริงนะคะไม่มีเสียหายเลยนะคะพี่อ่ะ ให้ดูเม็ดอาร์คกันหน่อยอ่ะให้ดูเลขไมล์นะคะสำหรับเลขไมล์เหมือนที่น้องเฟิร์นบอกเลยว่าคันนี้ไมล์แท้นะพี่นะไม่มีกรอไมล์ของเรานะคะลูกค้าสามารถเอาไปเช็คได้เลยถ้าเกิดว่ามีการชนหนักมาจมน้ำมาพลิกคว่ำมาหรือว่าน้ำท่วมอะไรใดๆมานะคะหรือว่ามีการกรอไมล์มาลูกค้าเอามาขายคืนได้เลยนะคะ ลูกค้าเอามาขายคืนได้เลยน้องเฟิร์นรับซื้อคืนเต็มจำนวนทุกคันไม่หักสักบาทนะคะน้องเฟิร์นรับซื้อคืนเต็มจำนวนทุกคันไม่หักสักบาทเลยลูกค้าเอารถมาขายคืนได้เลยนะคะ ไปตรวจเจอว่ามีการกรอไมล์มาทำอะไรมาตัดต่อตัวเครื่องมานะคะสามารถเอารถมาขายคืนได้เลยซึ่งของเราค่ะเป็นรถที่ ไมล์แท้ทุกคันนะคะ สามารถตรวจเช็คได้ ลูกค้าสามารถเอาช่างนะคะ มาช่วยดูรถได้เหมือนกันนะคะ เรายินดีให้ช่างเข้ามาตรวจเช็คให้นะคะและออปชันของเรานะคะ ที่เราคัดมาให้อย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ก็จะเป็นของเดิมโรงงานให้เลยนะคะ ระบบสัมผัสยังใช้งานได้จริงนะคะ ภายในจะเป็นโทนดำนะ อันนี้เป็นโครงสร้างแท้เดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะพี่ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะ เอามายังไงขายมาอย่างนั้นนะพี่นะไม่มีกรอไมล์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ค่ะ ฐานเกียร์คือสภาพใหม่นะน้องเฟิร์นให้เลย 93%นะคะ สภาพเกียร์ใหม่ และรุ่นนี้พี่มีในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode ด้วยนะคะ ปุ่ม Eco Mode Power Mode ก็คือมีมาให้แล้วนะคะ ใส่แก้วน้ำให้ด้วยกัน 2 ใบเลยนะคะ แล้วก็บูธวัดค่านะคะ ก็คือมีมาให้ อันนี้เจ้าของเดิมนะคะทำมาให้แล้วนะคะพี่ สภาพสวยดูดีค่ะนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เพดานคันนี้ก็คือไม่มีรอยยันมานะคะพี่ อันนี้ไม่มีรอยยันนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่ามีรอยยันเราจะไม่ได้ล้างนะพี่ ก็จะเห็นเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้เจ้าของเดิมไม่มีนะจ๊ะ ไม่มีรอยยันมานะคะพี่ เจ้าของเดิม ใช้งานน้อยอะ่ะ บอกเลยว่าไมล์แค่60,000นะพี่ ปี 2023 นะคะ รถปี 2023 ไมล์แท้แน่นอนนะคะ กับราคาโคตรพิเศษเลยคันนี้นะคะ น้องเฟิร์นขายแค่ 479,000 บาทนะคะพี่ค่ะ ปี 2023 ไมล์60,000 479,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่มีประวัติเครดิตดีค่ะ สามารถฟรีดาวน์ได้ แล้วก็ใครที่มีเงินเดือนเริ่มต้นแค่ 15,000 บาท สามารถซื้อคันนี้คนเดียวสบายได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะคะ เอาละค่ะพี่ๆจ๋าใครอยากได้คันนี้แล้วนะคะ รีบติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ สามารถโทรสายด่วนนะคะ มาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083 430 นะคะ2688 นะคะ เบอร์ 083 430 2688 นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเฟิร์นต้องขออนุญาตนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายจ้า